จากการข่าวที่เกิดขึ้นเราคิดว่ามันเป็นเรื่องจริงไหมอ่ะเหนิง
หนูว่าเดี๋ยวรอให้พี่โอบพี่มาออกมาพูดเองดีกว่า เพราะว่าพอมันเป็นเรื่องของเขาอะหนูก็ไม่อยากจะ หนูไม่ได้รู้ทั้งหมดอะไรอย่างนั้นอะใช่
รู้รายละเอียดทั้งหมดนะฮะ แต่ที่หนูพอจับทางได้คิดว่าสองคู่นี้มันมี
คือจริงๆหนูรู้แหละค่ะพี่ๆก็รู้ว่าหนูรู้แต่ว่าหนูอะพูดไม่ได้เพราะมันไม่ใช่เรื่องหนูหนูไม่ได้อยากพูดอะไรที่
อ่าอ่า ครับ
หนูไม่ได้รู้แบบ100%ขนาดนั้นเพราะว่าถ้ามันกลับเป็นคู่หนูอะหนูก็อยากจะพูดด้วยตัวเองมากกว่า เพราะว่าพอเป็นความสัมพันธ์สองคนนะคะมันแบบ เราไม่ได้รู้กับเขาอะไรอย่างเงี้ย
ลูกหลายคนฮือฮากับเอวกิ่งไม้ของเรา
คือ หนูว่าน่าจะเป็นชุดวันนั้นที่ใส่ค่ะหรือว่าทรงกระโปรงมันน่าจะคล้ายๆวันนี้แบบตรงเพราะว่าปกติหนูจะใส่แบบเสื้อผ้า oversize อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เอ
ค่ะ
ฮะ
อแต่คือ
น่าจะเป็นที่ชุด
ครับ
ค่ะ
เขินไหมเขินไหมเวลาคนแบบว่าเฮ้ยทำไมผอมจังเลยเธอ
เพราะคุณ
ก็ไม่นะคะหมายถึงว่าพอ figure หนูเกิดมาเป็นแบบนี้ตั้งแต่เด็กอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยเหมือนชินแล้วอะไร
อ่า อย่างหลังๆนี่คุณมาโฟกัสเรื่องความผอมของเราเรื่องเอวเรื่องรูปร่างของเรามากขึ้นเราเป็นไงบ้างต้าเหนิงเรารู้สึกแบบ
ไม่ได้รู้สึกอะไรค่ะ
อ่า
ขอ
ผอมลงนิดหน่อยค่ะเป็นกรดไหลย้อนค่ะนิดเดียว ไม่ค่ะ ไม่ได้ดูแลขนาดนั้นหนูยังกินดึกเหมือนเดิมยังใช้ชีวิตเหมือนเดิมเลยค่ะ
ขอถามได้ไหมว่าตอนนี้เอวเท่าไหร่
แต่
ไม่ได้วัดเลย
ล่าสุดวัดได้ประมาณเท่าไหร่
ไม่ได้วัดเลยใช่
ไม่ได้วัดเลย
แต่คือก็มีชาวเน็ตบอกว่าเฮ้ยเราคลั่งผอมหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเออ
เออ
story เมื่อคืนยังเป็นหมูสามชั้นอยู่เลยค่ะมันไม่หนูไม่ได้ซีเรียสเรื่องแบบ
เออ
น้ำหนักลดน้ำหนักขึ้นอะไรขนาดนั้นใช่ค่ะ
ขึ้นนะฮะ แต่ทีนี้พอคนเราเริ่มโฟกัสของเรามากแล้วสัดส่วนเรามากขึ้นเราต้องระมัดระวังตัวเองดูแลตัวเองมากขึ้นไหมเหนิง
ไม่ต้องระมัดระวังตัวเองค่ะ
ไม่เลยอืม
ก็คือเรากินปกติหมูกระทะเราก็กินเรากินปกติเลยใช่
ติ
เมื่อ
ใช่ค่ะ
ไหม
คืนก็ยังปิ้งย่างอยู่เลย
เออ
ไม่เคยคิดเลย
แล้ว
หรือว่าข้างดีหรือจะข้างหรือว่าต้องตอบว่าข้าง
แล้วเผาเลย
ไม่หนูไม่ได้แบบลดหรือว่าเลิกกินอะไรเลยค่ะแค่ช่วงที่ผ่านมาเหมือนเป็นกรดไหลย้อนนิดนึงมันก็ลงไปนิดเดียวค่ะแล้วก็จริงๆปกติหนูแต่งตัว
เออ
oversize ตลอดแต่ว่ารูปนั้นนะคะที่ไปร้านแบงก์อะอาจจะเพราะว่าหนูใส่กระโปรงที่มันแบบค่อนข้างตรงมันก็เลยทำให้มันดูเป็นแบบนั้น
ยังไงตอนนี้ happy กับแบบนี้ไหมครับหรือว่าอยากจะแบบให้มันแบบอ่ะนิดนึง
เรา
จริงๆหนูก็ happy กับตัวเองตลอด
ชั่งน้ำหนักนิดนึง เออ
เหนิงดูแลตัวเองยังไงอะเหนิงเราใช้ชีวิตปกติแต่แบบว่าเอ้ยเราสามารถดูแลรูปร่างเราไว้ได้แบบ
คือหนูว่าด้วยกรรมพันธุ์หนูอะค่ะมันไม่ได้ขึ้นง่ายอยู่แล้วด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะขึ้นง่ายตามวัยแต่ว่ามันก็ แบบขึ้นง่ายลงง่ายอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ตอนสัมภาษณ์ล่าสุดเจเจบอกว่าเหนิงเป็นคนกินเยอะแต่เป็นคนกินจุกจิกมากอย่างเงี้ยใช่ไหม
ใช่ค่ะหนูกินเยอะหนูกินเรื่อยๆกินทุกอย่าง
เป็นขนมหรือว่าผลไม้ ทุกอย่างเลย
จริงเหรอเราไม่ได้เลือกใช่ไหมว่าเอ้ยดูเรื่องแคลอรี่หรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
หนูไม่เคยเลือกกินเลยใช่
เออ
อยากกินอะไรก็คือกินตามใจเลยใช่ไหม
ตามใจค่ะตามใจหนู
แล้วไม่สงสัยแล้วทำไมตัวเองแบบว่าหุ่นอย่างนี้ตลอดไม่มีเพิ่ม
จริงๆหนูว่านางแบบทุกคนเป็นหมดค่ะหมายถึงว่าเขาจะมีกรรมพันธุ์ที่มันอาจจะไม่ได้ ขึ้นง่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า ก็เลยทำให้เราสบายไม่ต้องลำบากในการควบคุมน้ำหนัก
เออหนูว่าหนูกินอย่างเงี้ยมาตั้งแต่เด็กอยู่แล้วหมายถึงว่าร่างกายมันเลยอาจจะชินว่าต่อให้กินเยอะมันก็ยังมีวิธีการแบบเอาใช่ค่ะ
อ๋อ
คือบ้านเหนือร้าย
อันนี้ก็เยอะมากแล้วนะคะทุกวันนี้ก็กินจนแทบจะอ้วกแล้วค่ะ ใช่ ก็จริงๆมันมีขึ้นบ้างแหละค่ะแต่อย่างที่บอกว่าหนูแบบเหมือนเป็นกรดไหลย้อนด้วยช่วงนี้
ที่
อะไรนะคะ ใช่ใช่หนูว่า
เดินเดินเดินหน้า
เราเดินนะเข้ามาหน่อยลูกเออใกล้ๆไมค์หน่อย
ไม่น้อยอ่ะจริงๆหนูว่าคอมเมนต์อ่ะมันไม่ได้มีคอมเมนต์ที่มาถึงหนูอ่ะไม่ได้มีอันไหนแย่เลย มันไม่มีใครทักเลย ใช่ค่ะจริงๆหนูว่าคนรอบตัวยังรู้สึกว่าปกติเพราะเขาเห็นแบบประมาณนี้ตลอดใช่
ทำให้หน่อย
ใช่มี ก็ ดีค่ะที่มันไม่ได้ออก อะไรนะคะ จริงๆคนใกล้ตัวจะไม่ผอมเพราะรู้อยู่แล้วว่าหนูกินดักเลย
ที่เจเจ
อ่ะอีกเรื่องหนึ่งโลกอ่ะลูก
เอาอ่ะขออนุญาตถามน้องโอบเลยหน่อยหน่อยเลยแล้วกันเหนอ
หนูว่าแหละ
ในฐานะเพื่อนสนิทเป็น
ไปทำนะ
ค่ะ
ไงบ้างกับโอบกับกระแสข่าวของเพื่อนเรา
เออก็ทำอะไรไม่ได้ค่ะก็แบบเป็นกำลังใจให้เขาแหละค่ะ
อ่า
อยากเขามีมาปรึกษาไหมเขาดูเศร้าๆอะไรนะช่วงนี้แบบว่าดูเศร้า
จริงๆหนูว่าไม่หนูไม่เที่ยวกลางคืนหนูก็จะไม่เจอเขาแบบไม่เจอแก๊งๆเวลาที่ออกไป
อ่า
hang out อะไรอย่างเงี้ยก็พี่โอ๋เขาบินบ่อยด้วยช่วงนี้ก็จะไม่ค่อยได้เจอ
อืมจากกระแสข่าวที่เกิดขึ้นเราคิดว่ามันเป็นเรื่องจริงไหมอ่ะเหนิง
หนูว่าเดี๋ยวรอให้พี่โอ๋พี่มาร์คออกมาพูดเองดีกว่าเพราะว่าพอมันเป็นเรื่องของเขาอะหนูก็ไม่อยากจะ หนูไม่ได้รู้ทั้งหมดอะไรอย่างนั้นอะใช่
รู้รายละเอียดทั้งหมดนะฮะ แต่ที่หนูพอจับทางได้คิดว่าสองคู่นี้มันมี
คือจริงๆหนูรู้แหละค่ะพี่ๆก็รู้ว่าหนูรู้แต่ว่าหนูว่าพูดไม่ได้เพราะมันไม่ใช่เรื่องหนูไม่ได้อยาก
อ่าอ่าอ่า
อ่า
พูดอะไรที่
ครับ
หนูไม่ได้รู้แบบ100%ขนาดนั้นเพราะว่าถ้ามันกลับเป็นคู่หนูอ่ะหนูก็อยากจะพูดด้วยตัวเองมากกว่าเพราะว่าพอเป็นความสัมพันธ์สองคนนะคะมันแบบ
อืม
เราไม่ได้รู้กับเขาอะไร
แต่ถ้าเกิดใน
แต่เรามีโอกาสได้บอกเขาไหมหรือแบบว่าเออให้กำลังใจเขาหน่อย
เออ สภาพจิตใจเขาเป็นยังไงบ้างตอนเนี้ย
จริงๆเวลาเพื่อนทุกคนผ่านอะไรที่อาจจะดีหรือไม่ดีหรือมีอะไรขึ้นเราก็เป็นกำลังใจให้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
เขาเข้มแข็งมากขึ้นหรือยังตอนนี้
หนูว่าก็ไม่ค่อยเจอเขาอย่างที่บอกค่ะช่วงหลังๆก็ไม่แต่ละคนต่างแยกย้ายกันไปอะแต่เชื่อว่าทุกอย่างก็จะดีขึ้นตามกาลเวลา
อ่าฮะ อืม